Run for your life ภารกิจนี้ครับ ตอนนี้ตอนนี้ ครับนะ เราได้ ถือมีดใหม่ละที่ไอเอ็กซ์เตอร์ให้เราครับ แม่งโคตรทุเรศเลยครับนะ แม่งมันเรียกพนักงานโรงแรมผู้หญิงคนหนึ่งครับ แล้วก็จับมาฆ่านะครับ แล้วก็ โบยโบยเอามีดให้เราครับการโบยกับเรานี่เองครับนะ ตอนนี้วิ่งหนีไฟไปครับนะ โดนแซนเชสอัดนะฮะตอนที่เราจะไปฆ่าแซนเชสนะครับ อ่ะขึ้นไปขึ้นอะไรไปครับ โรงแรม Terminus โอ้โห อย่าง แหม อยาก slow motion เลยนะมึง อันนี้คือภารกิจที่สี่แล้วนะครับ Run for your life นะครับ ภารกิจที่เป็น demo นะครับนะ ที่หอสมุดข้างในนะครับ อ่ะจุดนี้ครับใช้ Instinct บ่อยๆครับจุดนี้ เพื่อเป็นการหาให้เจอครับนะ
Won't get a second shot at this. Myers' boys are about to take
แล้วก็รอให้ไอ้ตำรวจไปก่อนนะตำรวจตำรวจไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราไม่มีปืนนะครับ ไม่มีเหี้ยทั้งสิ้นครับ รอไปก่อนรอไปก่อน อ่า เดินไปแล้ว อ่ะ เมื่อกี้ มีปัญหากันนิดหน่อยนะครับ อ่ะเดินเดินต่อครับ ตอนนี้ตำรวจอยู่ข้างล่างหมดแล้วนะครับ เนียนไปนะครับ อย่าฆ่าตำรวจนะครับ ไม่งั้นจะจะไม่งั้นจะแห่กันมานะ มานี่ครับ อ่า เนียนเห็นด้วยไปละของผีแล้วมึง วิ่ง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  เปิดประตู ผีเหลือมึง เฮเลลูยา อือหือ ตกมาซะ อ่ะ ตำรวจมาแล้วครับ อันนี้ ฮึม อยู่ไหนวะ อ่า เริ่มแล้วครับ ตอนนี้ตอนนี้สถานีไหมครับตำรวจจะอยู่ทั่วทั่วหอสมุดเลยครับฉะนั้น หลบให้ดีๆครับถ้าจะเปลี่ยนชุดตำรวจนะครับให้เปลี่ยนคนที่ผมจะบอกต่อไปนี้นะครับ อ่ะลงครับ คนที่ผมคนที่ผมบอกให้เปลี่ยนนะคือคนที่ที่ผมจะเดินหาตรงนี้ครับนะ
Area secure. No sign of perpetrator.
คือคนนี้ครับนะที่ผมที่ผมกำลังจ้องอยู่ครับตรงนี้แหละนะ โอเคครับ เอ่อรอฮะนี่รอก่อนนะ แม่งตำรวจเต็มพื้นที่เลยวะ อ่ะเก็บมีดก่อนครับเก็บมีดก่อนครับ เดี๋ยวตำรวจจะเฝ้าเฝ้าเฝ้าตรงนี้นะครับฉะนั้น ทำการหลบตรงนี้ก่อนครับ อ่ะตำรวจแม่งไม่รู้เรื่องเว้ย กูกำลังหันเนี่ย
Everything clear.
อ่ะทุกอย่างปลอดภัยเว้ย โหไอ้โง่กูอยู่ตรงนี้ไปเอ้ย
You heard? Every district from Edison Park to Hyde Park is coming in.
อืม
Yeah.
อ่ะซ่อนต่อไป เราขออนุญาตขออนุญาตไม่ไม่เปลี่ยนนะครับนะ ไม่เปลี่ยนเสื้อ โอ้สองหน้าตัวเองอีกมึง คิดว่ามันจะมีเลย ไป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 ไกล อ้าวหันไปแล้วครับตอนนี้ กูทนไม่ไหวไปฆ่ามันดีกว่าวะ ชึกเชือดคอ ตาย ปะ เก็บศพ เสื้อผ้าไม่ต้องเปลี่ยนด้วยเรามันเทพ อ่าตอนนี้เข้ามาข้างในตัว ภารกิจนี่คือเอาออกจากที่นี่ให้ได้นะครับ เฮ้ยตำรวจมาละตำรวจมาแล้วเว้ย เอออย่าอย่ามาตรงนี้นะเว้ยอย่านะเว้ย เออ ระหว่างนี้นะมึง ไปละ
Check over there.
เช็ค over there อืม เช็คดิไอสัตว์อ่ะดีละหันหลังโอ้ยเฮียมึงทางนู้นทำไมวะ อ๋อ checkpoint กูนะครับ หลบก่อนครับ ตรงนี้ ลองไปก่อนลองไปก่อนเดี๋ยวมึงได้ตายดี เอ้ยมันมาตรงนี้แล้ว ตีหัวแม่งเลยสัตว์ <laughs> อ้าวเก็บศพเก็บศพเก็บศพเว้ย อยู่ไหนวะ อ้าวชิบหายไม่มีกล่องเก็บศพเว้ยชิบหายแล้ว โอ้อยู่ไกลเว้ย เอาตรงนี้แหละมึง เฮ้ย เสื้อผ้าเปลี่ยนใช่ไหม กลับชุดเดิมครับเราไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าครับ มันต้องเมฟเมฟไปครับนะเมฟเมฟไป เก็บปืนมาครับเรามีแค่สองกระบอกเนี่ยอ่ะ checkpoint ครับ อ๋อนี่ไงผมจะเจอโอ้ไฟ อ่ะลากศพลากศพ เก็บตรงนี้ครับ แน่อย่างเนียน เก็บไปแล้วเอ้ยไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ ขึ้นทางไหนวะ อ๋อ ทางนี้แหละแต่ว่าขึ้นไปดีๆครับ แล้วก็ยังไงยังไงยังไง ปึ๊บ อ่ะ ปง เอาละ ตอนนี้ครับฮันเฮเขาเขาให้ให้กับตำรวจครับนะ Change cover Change cover เปลี่ยนของ เฮ้ยเฮียเฮีย เฮ้ยชิบหายแล้วไงเฮ้ย
You were just gonna waltz in here just like that, and you,
เอาละ มึงเอา สวยแล้วมึงสวยแล้ว กู
you didn't think I would notice. Seriously, you know you're hurting my feelings here. Okay, take it slow. Let, you're going down, punk.
ได้เลยครับได้เลยมา มึงต่อยกูใช่ไหมอีดอก เอ้ยไม่มีใครอยู่เสร็จกูโอ้ปล่อยมึงตายนี่แหละมึง กูไปละ เรียบร้อยครับ ฟินไปกู กูฟิน yeah mission complete แล้วครับ อ่ะกูฟินละอ่ะรอตอนนี้ครับ วิ่งอย่างเดียวครับไม่ต้องเกรงใจใครครับ ไหนๆแล้วก็รอดตัวมาแล้วอ่ะวิ่งครับวิ่งไปเรื่อยครับ
Negative. No sign of suspect.
ไอ้โง่เว้ยกูอยู่ข้างบนแล้ว
This is ridiculous.
ตัดเชือกดีไหมวะ
Clearly empty. I don't care
อ๋อไม่เอาดีกว่าตัดเชือกดีกว่า
Nobody's that.
เอ้ยตัดโซ่ไม่เชือกตัดโซ่ Mission complete แล้ว อย่า เอ้ยเมืองใหญ่จริงแฮะเนาะ มาลงลงครับเฟียวโบะ อ่ะ ทีนี้ครับวิ่งหนีฮอครับ ซุ่มฮอซุ่มฮอซุ่มฮอเว้ยไอ้ฮอเห็น Yes cover ครับ หลบหนีเลยนะครับตอนนี้เราเรากำลังหนีฮอตอนนี้ โอ้ เดี๋ยว วิ่งกระจายโว้ยวิ่ง Change cover ครับ โอ้เย่เย่ โอ้มีเตียงเว้ย โอเคอย่างเนียนครับ เอาไง ใน demo มันไม่มีสะพานให้นะเว้ยเมื่อกี้ เห็นใน demo มันไม่มีสะพานให้ครับฉะนั้น ไม่เป็นไรโอ้ย ตอมอตอมอตอมอเต็มเลย ไอ้ตอรอตอรอ รอร้อนมาร้อนมา มึงมามึงมามึงเสร็จแน่ครับมึงมามึงเสร็จแน่ครับมา เรียบร้อยครับเปลี่ยนเสื้อครับตอนนี้ต้องเปลี่ยนแล้วครับ ยังไงไปไปต่อไม่ได้ครับอ้าวเฮ้ย เฮ้ยอ๋อเปลี่ยนละ มันโหลดช้าครับนะ ไม่เป็นไร เอาศพไปซ่อนครับ ซ่อนที่ไหนดีวะ เวรกรรมไม่มีซ่อนอีกเอ้ยไปตรงนี้แหละ ทำการหลบฮอครับปิดหน้าปิดตาครับ เฮ้ยเฮีย ไหนมึงไหนมึง ไปละ
From the ground unit.
อ่ะเปิดประตู เป้ง ทีนี้มาถึงที่นี่แล้วนะครับฉะนั้นหลบก่อนนะครับมา
This is the police.
ไอ้ชี้ไอ้ชี้จะบ้าเว้ย ของมึงวะ ใจกันนะครับแล้วก็หลบครับ อ่าเฮ้ย อ่าปิดหน้าปิดตาไปครับ
Ain't that, uh, you know, uh, hold on, wait a minute.
เดินต่อไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
Of course you can come in, man.
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
We don't believe in private.
อ่าปิดหน้าปิดตาไปครับ เดินเดินลงลิฟต์ครับนะ ปีน อ้าวเฮ้ย ไงวะ ไม่ไม่กับกูไปละบ๊ายบาย ไม่ทันละมึงกูไปก่อนละมันจะจับกูแต่กูไปก่อน อะไรเนี่ย อ่ะลงมาแล้วครับ ที่แล้วโอ้ย ตอนตอนตอนนี้ตำรวจกำลังมาครับ ปิ้ง เปิดประตูเดินออกไปยัง เท่ครับมา อ่ะเปิดประตูไปครับ เข้ามาก็ปิดหน้าปิดตาเลยครับนะ
Hey, you the one who took the last donut back
ปิดอย่างนี้ตลอดเส้นทางครับไม่งั้นเขาเห็นเรานะครับซวยไป ปืนไม่ต้องเก็บครับปล่อยมันไปครับ โดนัท ช่างแม่ง อืม กำลังเยอะเลยมึง ปิดหน้าปิดตาตลอดทางครับนะ เดินไปครับ โอเคครับตอนนี้เราเรารอดตัวครับตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ในในฝูงชนครับฉะนั้นตำรวจตำรวจจะไม่สามารถเห็นเรานะครับฉะนั้นรอดไปครับ ภารกิจต่อไปครับให้เราไปเปลี่ยน เปลี่ยนตารางนะครับนะ ตารางรถไฟครับ ขึ้นข้างบนแถวนี้นะครับ อะไรตรงนี้แหละ โอเคครับโอ้ยตำรวจตำรวจตำรวจ ตำรวจตำรวจไอ้ตำหลอย ไอ้หมวดตำหลอย ทางไหนดีวะตรงนี้แล้วกัน อ่ะใช้ instinct ครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเรื่อยๆครับนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับค่อยๆไปครับวิ่งรีบไปมีแต่ซวยครับ เดินจะเป็นธรรมชาติครับเอาเชี่ย ปิดหน้าปิดตาทีครับ
Oh, hey, honey, yeah. I, I, I tried to.
เออมันต้องต้องเล่นเนียนๆนะเนียนๆนิดนึง นี่ขนาดฝ่าหอสมุดได้แล้วเนี่ยโคตรเจ๋งเลย จำได้ว่าครั้งนี้เล่นเล่นครั้งที่สองครับนะ เอ้ยครั้งนี้ครั้งที่สามอะครั้งที่สามละ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็คือ เปลี่ยนชุดหมดเลยครับตั้งแต่ดูดูที่เบลิเฟอร์มาก็เออลองดูครับนะ ไอเปลี่ยนชุดมาก็มันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคทีนี้ครับให้เราไปทางไหนดีวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อตรงไปเรื่อยๆครับ ทางนี้ละมั้งเฮ้ยไม่บอกว่า เอาทางนี้ไอ้โว้ยกูไม่ได้ แล้วกูมาทางนี้ทำไมเนี่ยโอ้บ้าตาย ทางนั้นก็ถูกแล้วสึกมาทางนี้อีกโอ้จันเลยแล้วกูวิ่งดีกว่าวะ วิ่งดีไหมวะเออดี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  แม่วิ่งมีปัญหา อ๋อนี่เป็นการอ๋อ
Oh, hey,
เปลี่ยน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 ของของเว้ย
I, I, I tried to call
ตำรวจถือปืน เฮ้ย Instinct
I know him. I think he...
Sure.
ลมนะครับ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 
Hi, babe.
ตอนนี้คุณรีบไปครับ ไม่น่าขึ้นสะพานไปทางนู้นเลยโว้ยเป้าหมายทางนี้ เอ้ยเอ้ยตำรวจตำรวจไอ้ตำรวจเด้ โอ้โหตรงนี้เต็มครับ ทางนี้ละมั้งใช่ละใช่ละใช่ละครับตรงนี้แหละ
He was on his motorcycle? What hospital is he in?
นี่ครับให้เราเข้าเข้ามาในนี้อย่างนี้ครับ เข้าไปเนียนๆครับ
Hey, stand up.
Change cover
Dude,
จริงๆจริงๆก็ไม่ต้องทำก็ได้ครับอย่างนี้นะไม่ต้องทำก็ได้ครับ เรามีตำรวจตำรวจอยู่แล้วนะ
Look, they just ordered us to cancel all lines in and out of the station.
ก่อนอื่นครับ
Some kind of murder investigation.
ใครที่นี่ก่อนครับ
Already closed off all the tracks. Yeah, I could.
ปงหลับเลยมึง โอเคครับเปลี่ยนแล้วครับ รถไฟเปลี่ยนเวลาแล้วจะมาให้นี่ในหกสิบวินาทีให้เรารีบๆนะครับ เก็บศพครับด่วนๆครับ อ่ะ checkpoint ครับ ลูดลงไปเลยครับเร็วๆครับ แล้วก็ในหกสิบวินาทีนี้ครับให้เราครับ รถไฟไปอยู่เลนโน้นนะรถไฟครับนะ ไปทันทันนิดนึงนะครับ ชิบหายห้าสิบวิ ทันไหมวะรถไฟมาแล้ว
That guy.
เดี๋ยวสิบห้าวิทันไหมเนี่ยสิบห้าวิ
Go run an old park instead. Come on.
ไม่สนใจเว้ยกูวิ่งกูเดินก่อนละ วิ่งก่อนละมึง มาแล้วยังวะสิบห้าวินาที
Dispatch.
อ่า ทันครับทันครับ
Yeah, I got an inbound train down on Plattekill.
รอดตัวไปกู กูได้กลับบ้านแล้วโอ้ดีใจว่ะ
Find out what the hell's going on.
รถไฟมาแล้วครับได้กลับบ้านละ
Over.
เย่ มาเข้าไปข้างในครับ ประตูแรกมามึงเร็วๆเลย เออรอดตัวไปกู กูได้กลับบ้านแล้วคนอื่นล่ะไม่ได้กลับรอไปมึง คนอื่นไม่ได้กลับมึงรอไป ไอ้ดวกกูจะเข้า นี่ครับ veteran นะครับนะ โอ้คะแนนวะสองหมื่นห้าพันสี่ร้อยคะแนนนะครับ ฆ่าไปสักประมาณสามคนมั้งจำได้ โอเคครับเรียบร้อยครับ